นะครับเชิญรับชมครับ
ค่ะขอเรียนเชิญ
คุณดาเลยครับ
ไอดอลไอดอลไอดอลมาแล้ว ช่วยกันค่ะ รอฟังคำนั้นสักวัน ฉันฉันรัก ดึงดังไม่ยอม ฉันคิด ยังไม่ถึงเวลา เพิ่งรู้ในตอนนี้ มันกลายจะสายเกินไป แม้พูดดังแค่ไหน กลายเป็นไม่มีผู้ฟังฉันไม่รู้เธออยู่ไหนที่แสนไกล ได้ยินไหม บอกฟังว่าฉันรักเธอ เธอจะอยู่ไหน ที่จะบอกไป เพียงแค่เธอรับรู้ ได้ยินฉันบอกเธอไหม ว่าคนคนนี้รักเธอมีไหมคำว่ารัก ที่เธอรอฟัง ได้ยินไหม ได้ยินไหม บอกฟังคนนี้รักเธอมีไหมคำว่ารัก ที่เธอรอฟัง ได้ยินแล้ว 私はダちゃんですか วันนี้อาริกาโตどうもมากๆเลย Sriracha Japan วันนี้ น่ารักมากทุกคนวันนี้เตรียมมาฟังเพลงอะไร โอ้โห เอาล่ะในช่วงนี้นะคะ หวังว่า เพลงจะถูกใจหลาย ๆ คนที่มาเชียร์ ช่วงต่อไปนี้ขอแบบ ซึ้งๆร้องด้วยกันก่อน มา บอกมาแล้วได้ยินแล้วที่เธอนั้นบอกว่าซึ้งใจกันแค่ไหน ที่มีฉันอยู่เมื่อเธอต้องการ ได้เสมอตอบสนองเมื่อเธอเหงาเธอมีฉันเป็นที่พึ่งพาและสุดท้ายเธอก็ยังมีฉัน บอกมาแล้วได้ยินแล้วได้รับรู้ที่เธอนั้นพูดว่าขอบใจ ที่มีฉันอยู่เพื่อเป็นเพื่อนเธอ แต่ว่าฉันอยากจะถามมีคำถามที่ไม่อยากเกินความเข้าใจ สิ่งที่ฉันรู้สึกอยู่เสมอ sriracha ร้องได้ไหม ฉันแปลว่าฉันมีใคร เมื่อฉันเหงามีสิทธิ์ไหมได้พบเธอ เธอยังมีฉันแต่ไม่พูดทำไม ชีวิตฉันเหมือนไม่มีใครสักคน เธอมีฉันแต่ว่าฉันมีใคร เมื่อฉันเหงามีสิทธิ์ไหมได้พบเธอ เธอยังมีฉันแต่ไม่พูดทำไม ชีวิตฉันเหมือนไม่มีใครสักคน เธอมีฉันแต่ว่าฉันมีใครเธอไม่หาเธอได้ไหมเมื่อต้องการ เธอยังมีฉันแต่อยากถามสักทีชีวิตนี้ฉันจะมีเธอไหม เธอมีฉันแต่เมื่อไร ฉันจะมีเธอ どうもありがとうございますนี่ดาจังอยากจะพูดภาษาญี่ปุ่นมากเลยนะเนี่ย ที่นี่คือญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ ตอนนี้เหมือนอยู่ในญี่ปุ่นแป๊บหนึ่งเลยเนี่ย เดินทางมาจากกรุงเทพหนึ่งชั่วโมงถึงญี่ปุ่นเลยนะคะ เหมือนมินิโอซาก้า มินิโตเกียว มินิเกียวโต นะคะ โอเค วันนี้หลาย ๆ คนอย่างที่บอกว่านี่คือ Community นี่คือครอบครัว Japan Family right here นะคะ วันนี้จะได้เห็นคนญี่ปุ่นร้องเพลง Endorphine ใช่ไหม แล้วก็จะได้เห็นคน sriracha ร้องเพลง Endorphine ด้วยกันใช่ไหมอ่ะ ช่วงต่อไปนี้ เพลงความหมายดีๆ มอบให้คืนพิเศษ คืนนี้ให้ทุกคนนะคะ พร้อมกันสิ่งสำคัญหน่อยได้ไหม ฉันไม่รู้หลังจากนี้มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงฉันไม่กล้าจะสัญญาเพียงใดรักเรานั้นจะไปอีกไกลหรือวันไหนจะต้องร้างลาฉันไม่รู้ไม่เคยแน่ใจอะไรฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอเททั้งหัวใจ เอาเริ่มฝั่งนี้ก่อนมา นี่คือสิ่งสำคัญที่เราจะอยู่ด้วยกันบอกได้แค่นี้จะรับหมดทั้งใจที่มีให้มันตราตรึงอยู่ในใจไม่เคยยอดเยี่ยมเลย เรื่องที่รู้วันนี้ตอนนี้ ฉันก็มีแต่ความอุ่นใจแม้สุดท้ายจะเหลือเพียงฝันเอาฝั่งนี้ ฉันจะทำวันนี้ให้ดีดังใจฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอ